อ่ะชาใหญ่กำลังอึครับทุกคน
เพราะว่าช้าง เราขนาดที่บ้านเมืองอ่ะเกิดเจ็บตัวอยู่อย่างเนี่ยไปเข้าสนามจริงบอกไม่เอาแล้ว ทุนส่วนตัว
อันนี้กี่เดือนอะคะพี่
แต่มันก็แต่
หกเดือน
แล้วตัวนู้นอะ
มันเริ่ม เชื่อ แล้วผมกับความ
เท่าไหร่ครับ
แล้วคอกนู้นอะ
มหัศจรรย์
เท่ากัน
อ๋อแต่ว่าอันนี้ที่เกิดเป็นแปดคือตัวเล็ก
อันนู้น ใช่ครับ
เพราะเรื่อยมาซื้อเรื่อยอ้าวแปดเชือกกันหมอพันธุ์ที่ผมเข้ามา นะทดลอง
เหนื่อยเนี่ย
เอาช้างจากกรุงเทพมา
เหนื่อย
พอทำไปได้สองสามหนเริ่มไม่ไหว
เหนื่อย
มาอยู่บริหารไม่ได้
จะไป
ชาวบ้านเขาไม่ได้ยินดีไอ้คนอยากอยู่ก็ไม่ได้อยู่ไอ้คนยังอยู่ก็ก็เลยตัดสินใจซื้อ ผมซื้อจากกรุงเทพมาร้อยยี่สิบ ซื้อหมดเลย
อ้าว
ก็ทยอยพอกรุงเทพมันไล่ทีนึงเขาไล่ช้างบ่อยนะปีนั้นนะเหมือนปีนั้นแหละ ไล่ทีก็ยี่สิบ
เหนื่อยเหนื่อย
ผมก็มาขายพอมาขายให้ผมเนี่ยยี่สิบเนี่ยผมก็ซื้อทั้งหมดแหละแต่ผมก็กลับบ้าน เหลือแค่ห้าผมบ้านก็ให้เอาเขากลับบ้านไป
เหนื่อย
จ่ายเงินเดือนเลยโอ้แต่ก่อนช้างเดือนละสามพันนั้นเอง
อ๋อไปไป
เอาไปเลี้ยงเอาไปติดตัวไปเลยควานก็ให้เดือนละสามพัน
หรือว่า พระเป็นเรา
ไอ้เจ้าของช้างให้แล้วแสนหนึ่งเนี่ย
เราก็จะเลี้ยง
จ้างเลี้ยงอยู่ที่สุรินทร์แล้วให้ฝึกฝึกดีแล้วก็ถึงจะส่งเข้ามานี่ มีมีบางคือผมเนี่ยช้างเนี่ยจะส่งไปทุกที่เลย
เหนื่อยแล้ว
ทุกธุรกิจที่ทำงาน
เหนื่อยแล้ว
ผมจะแฝงเข้าไปก็พวกกันทั้งนั้นเนี่ย
เหนื่อยเลย
เวลาเขาเปิดธุรกิจเนี่ยเขาจะซื้อช้างเชือกละสองล้านสามล้านซื้อไม่ไหวหรอก เขาเชือกละแสน แล้วมาคลอดลูกทีร้อยหนึ่ง มันไม่มีต้นทุนไง แต่ถ้าคุณจะเปิดบางช้างปุ๊บสิบเชือกก็ยี่สิบล้านแล้ว เข้าผมนั่นแหละ
เหนื่อยเอา
คือผมไม่มีต้นทุนเขามาเปิดปุ๊บเขาก็เข้าเขาก็แบ่งไปห้าเชือกสิบเชือกกับแม่เลี้ยงก็ไปเกลอกันเป็นพวกกันพอผมจะ ผมเกียดทั้งนั้นแหละ
น้ำรอก่อน
ได้ทำมาไม่ ว่าถ้าของให้มันเลี้ยงให้มันงอกกัน แล้วแต่ว่าสำคัญตรงไหนรู้ไหมเวลาพอ
น้ำลายไม่เอา
แต่ตอนนี้ทำหลายที่จะเอากลับแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้จะหมอไม่หมอไม่เอาเพียงแล้วแหละแต่เวลาเราจะเอากลับต้องไปเคลียร์
ไอ้ไอ้ทางจบปาก
เล่นได้
ดีๆ ไปหักไม่ได้เหมือนเราหมาคุณเนี่ยคุณหมา
ดัง
สองปีแล้ว
ดัง ดูถู
มันต้องพอ
ดูถูดูดูถู
นะแล้วเป็นมันตรงๆเนี่ย แล้วได้ทำงาน
มาทำมาทำมา ทำมา
แล้วมันมี
ทำมา
มีมาขาย
ทำมา ทำมา
อ้าวทั้งถังทั้งแฟดร่วมพลัง
ท
เขาก็เป็นแกนสำคัญ
ำ
เขาอยู่เป็นหมอประจำข้าง
ทำ
ถ้าไม่มีหมอเนี่ยผมว่า
ทำ
เรา
ทำ ตีขา
เดียวเริ่มก่อนที่รัฐบาล
ดี
หญิงเล็กชอบมากนะเนี่ย อื้อหือสนุกเลยหญิงเล็กสนุกเลย
หยุดก่อน พักเครื่องก่อน
แต่ผมแบบ
ครับ
ฝ่ายที่ออกงานแล้วก็ออกเข้ามาพื้นที่มามา นี่ที่วันนี้ผมมาที่นี่จะปี
หรือไม่คนนี้ก็มากินเหล้า
เป็นเรื่องปกติครับ คนที่ช้างเจ้าของช้างหรือช้าง
คือถ้ามาปีละ